สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง เจ อาร์ Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็เริ่มกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับในงวดวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับงวดต่อไปนะครับ คลิปแรกวันนี้ก็เรามาตามกันต่อนะครับกับสูตรหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนของงวดที่แล้วนะครับลงไว้สี่สูตรนะครับ ชุดแรกนี่เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจาก งวดก่อนหน้านี้นะครับ งวดนี้หลุดนะครับกันที่เลขหนึ่งนะครับ สูตรนี้ผิดนะครับสูตรนี้ก็ยังเข้ามานะครับที่เลขศูนย์ แล้วก็สองสูตรนี้ลงเทียบชนไว้ก็ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับเข้ามาที่เลขศูนย์ เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาดูนะครับทั้งสี่สูตรนะครับยังไม่ทิ้งนะครับสูตรนี้ก็ลองดูนะครับยังไม่ทิ้งเดี๋ยวลงให้สี่สูตรเลยนะครับในคลิปนี้ ก็ลองดูนะครับวัดดวงวัดใจมันก็ไม่แน่นอนนะครับสูตรที่ผิดก็อาจจะกลับมาเข้าอีกก็ได้สูตรที่เข้าก็อาจจะหลุดก็ได้นะครับทุกอย่างล้วนไม่เที่ยงนะครับไม่มีอะไรแน่นอน ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับอนาคตก็ต้องลุ้น ว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้ เจ อาร์ Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดู สูตรที่เข้าก่อนนะครับ สองสูตรเทียบชนนะครับ สองสูตรนี้ชนกันที่เลขศูนย์ตัวเดียว กับผลรางวัลที่ออก ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนนะครับศูนย์ตัวเดียวเพียวๆเข้ามา สถิติของทั้งสองสูตรนะครับ เข้ามา จากงวดเดียวกันนะครับห้าเก้าแปดนะครับสถิติที่ผ่านมาก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็แปดนะครับของงวดที่ผ่านมา กับรางวัลที่ออก ศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับ เลขศูนย์เข้ามา ของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักร้อยหลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สอง หลักหน่วย เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขแปด หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองนะครับเลขศูนย์ หลักสิบเลขเจ็ด บวกกันแล้วได้สิบห้านะครับ แปดเก้า อันนี้เพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งแต้มนะครับก็จะเป็นหก เจ็ด แปด เก้า สิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ จะไปต่อหรือไม่นะครับหลักร้อยบนนะครับสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ สถิติ จากงวดเดียวกันนะครับ ของงวดที่แล้วศูนย์ สี่หนึ่งนะครับ ของงวดนี้ตำแหน่งของสูตรหลักแสนนะครับตัวแรก หลักแสนก็คือเลขสี่ สิบล่างก็เลขสี่ หลักสิบหลักหน่วยของเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหลักสิบเลขเจ็ด หลักหน่วยเลขเก้า บวกกันนะครับสี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ ได้เลขสี่ ตัวแรกลบสามนะครับสูตรนี้สี่ลบสามเหลือหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบ สิบบวกสามนะครับเป็นสาม สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สามสิบหก หกเจ็ดนะครับจะไปต่อหรือไม่นะครับสูตรนี้ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับ สองสูตรนี้นะครับ ตัวที่ชนนะครับเลขสี่ไม่มีนะครับเลขหนึ่งไม่มี มีเลขเจ็ด เลขศูนย์เลขสามไม่มีนะครับ ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับชุดนี้ งวดที่แล้วชนกันที่เลขศูนย์นะครับ งวดนี้ เจ็ดตัวเดียวเพียวๆสิบหก สิงหาคมนะครับหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสองสูตรนี้นะครับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว เรามาดูสูตรที่ หลุดนะครับของงวดที่แล้ว ก็คือสองสูตรนี้นะครับงวดที่แล้วชนกันที่เลขหนึ่งตัวเดียวเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวด สิบหกกรกฎาคมนะครับหนึ่งสิงหานี้เข้ามาแค่สูตรเดียวนะครับ ก็คือสูตรนี้นะครับ เข้ามาที่เลขศูนย์นะครับตัวชนก็เลยผิดนะครับ กับรางวัลที่ออกศูนย์ สี่ หนึ่ง สูตรนี้เข้ามานะครับ ก็มาลองพิจารณาดูนะครับงวดนี้ลองดูก่อนนะครับยังไม่ทิ้งนะครับสองสูตรนี้เผื่อว่า กลับมาเดินต่อนะครับของงวดนี้นะครับตำแหน่งของสูตรหลักหน่วยล่างนะครับบวกกันสองครั้งหลักหน่วยล่างก็คือเลขหก แล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่หนึ่งโทษทีหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็คือเลขแปด หลักร้อยนะครับหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ก็คือเลขศูนย์นะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ สูตรนี้เพิ่มไปนะครับทีละหนึ่งแต้มศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหก สิงหาคมนะครับหกเจ็ด จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับสูตรนี้หลักร้อยบนนะครับสูตรเก่าที่เข้ามาเหมือนกันนะครับ สูตรที่ผิดนะครับสูตรที่เอามาเทียบชนผิดนะครับสูตรนี้สถิติเข้ามาจากงวดที่ออก ห้า เก้า แปดนะครับสูตรนี้ ทั้งสองสูตรจากงวดเดียวกันของงวดที่แล้วนะครับศูนย์ สี่ หนึ่งนะครับผิดนะครับสูตรนี้ผิดนะครับ ไม่มีเลขศูนย์นะครับงวดนี้ลองมาตามดูอีกสักงวดนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็นหลักร้อยบนนะครับตัวแรกบวกด้วยหลักสิบ เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งแล้วก็หลักสิบของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ หลักร้อยบนก็คือเลขศูนย์ หลักสิบเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสองนะครับบวกกันสองครั้ง แล้วก็ หลักสิบของเลขท้าย ครั้งที่สองนะครับก็คือ เลขเจ็ด บวกแล้วได้สิบเอ็ดนะครับได้เลขหนึ่งตัวแรกลบสามนะครับสิบเอ็ดลบสามเหลือแปด แปดบวกหกนะครับเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกสามนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับสูตรนี้สี่ตัวนะครับ สิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับสองสูตรนี้ เดี๋ยวชนให้ดูสองสูตรก่อนเดี๋ยวมาเทียบชนสี่สูตรนะครับว่าจะเป็นยังไง สองสูตรนี้ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลขหนึ่ง เลขสองเลขสามเลขสี่ไม่มีนะครับชนกันอยู่สองตัวนะครับหนึ่งกับสี่ ชนกันที่เลขหนึ่งนะครับแล้วก็เลขสี่ สิบหก สิงหาคมหกเจ็ดนะครับ ศูนย์ สี่หนึ่ง ผิดนะครับ ของงวดนี้นะครับสองสูตรนี้ชนกันที่ เลขสี่กับเลขหนึ่งนะครับถ้าดูทั้งสี่สูตรนะครับถ้าเรามาเทียบชนกันดูทั้งสี่สูตร ชุดแรกนะครับ สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม สี่หนึ่งเจ็ดศูนย์สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้า จุดนี้ชนกันที่เลขเจ็ดนะครับตัวเดียวนะครับ ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งแปดสี่เจ็ด ชุดนี้ชนกันที่หนึ่งกับสี่นะครับ ถ้ามาดูภาพรวมทั้งสี่สูตรนะครับ อย่างเลขหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนี้ก็มีอยู่สามสูตรนะครับก็มองว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับส่วนเลขศูนย์นี่มีสองสูตรนะครับตัวที่ไม่ชนนะครับ เลขสองมีหนึ่งสูตรเลขสาม หนึ่ง สองสูตรนะครับ เลขสี่ หนึ่ง สอง สามเหมือนกันนะครับหนึ่ง สี่นะครับชนกันสามตัว เลขห้ามีหนึ่งสูตรเลขหกมีหนึ่งสูตรนะครับเลขเจ็ดนะครับตัวชนก็จะมีอยู่สามสูตรเหมือนกันนะครับ เลขแปดมีสองนะครับเลขเก้ามีหนึ่งนะครับถ้า ดูจากภาพรวมทั้งสี่สูตรนะครับก็ตามนี้นะครับตามตัวชนเลยนะครับหนึ่ง สี่ เจ็ดนะครับตัวไหนจะมา จะมีมาหรือไม่นะครับหลักร้อยบนนะครับใครชอบตัวไหนก็ลองไปวิเคราะห์พิจารณากันดูก่อนนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับในงวดนี้ จะไปต่อหรือไม่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจนี้ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ชอบถูกใจตรงใจก็นำไปใช้นะครับแต่ว่าถ้าดูแล้วคิดว่า ไม่ใช่หรือว่าไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ